สวัสดีครับผมปีโกด AKA บอมบีนะครับ ซึ่งวันนี้พี่จะมาดู patch note หรือ balance patch ของ Typesoul นะ ซึ่งพี่บอกเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าจะสนใจ อาจจะเปลี่ยน balance ได้ เปลี่ยน meta ได้ระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งเราจะมาดูตั้งแต่แรกไปจนถึงอัปเดตล่าสุดเลยนะ ซึ่งก็อันเนี้ยเป็น patch note ที่ปล่อยออกมาก่อนอัปเดตซิงกุดะสเนกนะ ซึ่งอันเนี้ย จะแก้ bug อะไรพวกนั้นแล้ว Blue Pill อะไรพวกเนี้ย จะไม่ reset พวกที่เป็นแบบว่า Essence ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ stat อะไรพวกนั้นเพื่อ True Ban Rating Ray Facial อะไรพวกเนี้ยจะไม่ถูก reset นะ ส่วนอันอื่นเนี่ยจะโดน reset ถ้าเกิดใช้ Blue Pill นะ แล้วก็แกนไลเคโค แกนไล โคโฮผู้ผิดเทมโบรัสุอะไรพวกนี้ฟิวชั่นเนี่ยจะอยู่ในโหมด special ซึ่งเมื่อก่อนมันน่าจะอยู่ใน kido นะพี่คิดว่า แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราใช้ Blue Pill คลิกขวาเนี่ยมันจะเตือนว่าเราจะ reset skill box นะแบบว่าให้กดยืนยันมันเหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่ากดปุ๊บไปปั๊บอะไรพวกเนี้ยกันคนกดพลาดนะ แล้วก็ power back exile เนี่ย จะไม่ reset จะไม่รีเอาอาวุธที่เราโดน Blue Pill หายไปอะกลับคืนมาแล้วนะ คือแบบถ้าโดน Blue Pill แบบเราถือยามาโตะแล้วเรา Blue Pill นี่คือหายแล้วหายเลยนะ ไม่สามารถเอากลับมาคืนได้แล้วนะครับ ซึ่งไม่ค่อยจัดดีนะบอกเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราใช้แบบว่า Blue Pill เนี่ยเหมือนจะมันจะบอกว่า เราจะ reset อะไรบ้าง แบบว่ามี skill box อะไรบ้างมี essence อะไรบ้าง ถ้าเกิดเราใช้ Blue Pill ไปเนี่ยก็ถือว่าดีนะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนนี้ไม่ค่อยจะสำคัญนะพี่อันเนี้ยเหมือนจะเป็น ปัญหาเรื่องการแบบว่าสุ่มกาชานะ เพราะว่ากฎหมายต่าง แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะก็เลยต้องเอาออกเฉพาะบางประเทศนะ ส่วนนี้ก็คือ โชว์ red steel ถุงมือ red steel อ่ะ ว่าจะโชว์หรือไม่โชว์ก็ได้นะ สามารถปรับได้แล้วตอนเนี้ย บางใครก็ปรับบางใคร หลอดบางใครเนี่ยจะสีที่แตกต่างกันว่า ถ้าเต็มกับไม่เต็มเนี่ยมันต่างกันเลยพวกเนี้ย ส่วนนี้ก็จะเป็นแก้ bug trade bug bank อะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยจะสำคัญนะ เรามาดูกันที่ balance เลยดีกว่า ซึ่งบอกเลยอันเนี้ย ไฮไลท์เด็ดนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเขาได้ rework Quincy Abject หรือว่าดาบ Quincy kido นะ ให้มันเป็นแบบว่าเมาส์เล็งนะ มันไม่สามารถ auto attack ได้แล้วก็คือแบบเราไม่สามารถไล่แล้วก็ ยืนอยู่แบบเราเข้าไปใกล้แม่ง ดาบพุ่งมาใส่เราถือว่า ดีขึ้นเยอะนะ บอกเลยว่าพี่ไม่ไหวบางคนก็บอกว่ามันเป็น nerf บางคนก็บอกว่าเออดีแล้ว จะได้สแปมไกลๆแบบ ได้นะ ก็ ดีหรือไม่ดีก็ต้องมาดูกันอีกทีนะโชริ อันนี้แก้โชรินะ ซึ่งเหมือนเขาจะ rework โชริให้แบบว่ามันจะ warp ไปด้านหลังแล้วนะ มันจะแบบว่าไม่ได้พุ่งไปด้านหน้าแล้วงัดขึ้นแต่มันจะ warp ไปด้านหลังของเราแทนนะ ซึ่งเราต้องหันหลังบล็อกอะไรพวกนี้ แคง buff หรือว่า กรงเล็บของฮาคุดะควินซี่เนี่ยถูก buff ขึ้นมานะ ถ้าเกิดเรามีฮาคุดะ50 แต้ม แล้วก็ ปรับให้ชาร์จ Fast Fang หรือว่า Proficiency Fast Fang เนี่ยกลับไปเหมือนเดิม ส่วนนี้ buff ชุนโคน้ำแข็งนะ แล้วก็ arrancar ฮาคุดะหรือ dummy ของ arrancar เนี่ย จะโดน cancel ทันทีถ้าเกิดโดน parry นะ แล้วก็นี่ Raging Demon หรือว่า Thousand Death เนี่ย จะทะลุ Hyper Armor แล้วนะ ส่วน Black Flash อะไรพวกนี้น่าจะยังไม่ทะลุนะ เหมือนพี่ไปลองมาก็ยังไม่ทะลุนะ Judgment เนี่ยโดน damage โดน nerf damage อันนี้พี่ไม่รู้มันมีมหรือเปล่า <laughs> พี่ไม่ชัวร์เหมือนฟีนิกซ์ที่โดน nerf across the board ต่อไปก็คือ power เนี่ย จะไม่เป็น hyper armor ตั้งแต่ frame one frame one ก็คือแบบกดปุ๊บเป็นปั๊บเลยนะ ซึ่งถือว่าดีเพราะแม่งโกงมาก คนที่ใช้เป็นนะแบบ โอ้โหสุดโหดอะแม่งกดยัดได้เลย ต่อไปก็มาดูอันนี้ควินซี่ฮาคุดะมีเอ็นแลกแล้วนะ ถือว่า ยอดเยี่ยม แล้วก็มุรามาสะของยมทูตเนี่ย ถูกปรับให้แบบว่า ถ้าเกิดเราใช้โดนเนี่ย แบบสีที่มันแบบว่าใบ Flash Step เนี่ยเหลือแค่1วินะ หรือมันเป็น1วิอยู่แล้ว อันนี้พี่ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน แล้วก็ลด stun ของเซโลโคเนียนะ ซึ่งเมื่อก่อนแม่ง stun แบบว่าสามารถ combo กับโซลาโปได้เลยนะ ไอ้ท่าแบบว่ายิงพื้นนะ ถ้าพี่ไม่เซโลโคเนีย มันสุดโหดอะ แล้วก็ Proficiency ของเพาหรือว่าฮาคุดะเพา Radiant Charge เนี่ย จะถูก nerf ให้เหลือแค่3 target ก็คือยิงสูงสุดได้3คนนั้น แล้วก็ nerf Healing ซึ่ง Healing นี่พี่ไม่แน่ใจว่ามัน heal เลือดหรือว่า heal mana นะ แต่น่าเป็น heal เลือดแหละ แล้วก็อันนี้โซเล็กโดน nerf นะ หรือขาดำสจินะโดน nerf ก็คือเราจะใช้แบบว่า ท่าไล่มันจะนานขึ้นแล้วก็คี cooldown เนี่ยมันจะนานขึ้นเช่นกัน ส่วนนี้จะเป็น buff บังไค snow หรือบังไคหิมะของลูเคียนะ แล้วก็เพนเทล่า X stun เพิ่มขึ้น ถ้า X นะ stun เพิ่มขึ้นถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือถ้า G ของ Butterfly ถ้าเกิดเราอยู่ใน Air Combo เนี่ยมันจะแบบไม่พุ่งทะลุขึ้นเพดานแล้วนะ ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ ส่วนนี้ก็แก้ bug บังไคน้ำแข็ง แล้วก็ แก้ bug น้ำเอ้ยบังไค snow สองอันเลย แล้วก็ต่อไปนี่ buff ทรีตหรือเปล่า ทีเตอร์ใช่ buff theater นะ ซึ่ง อาจจะดีนะ เพราะเขาปรับให้มันแบบว่า ragdoll ก็คือแบบ อารมณ์เหมือน stun อะอยู่กับที่เลยนะ ซึ่งสามารถเอาให้ combo ต่อได้ ซึ่งน่าจะเป็น combo แบบว่าถ้าเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้น่าจะสุดโหดไปเลยนะ เดี๋ยวพี่ต้องไปลองแล้วแหละ ต่อไป หมวกมโหฬารกาสามารถ trade ได้แล้ว full res ไอ้พวกนี้มันเป็นของ buff ของ slash หมดเลยนะ ซึ่งก็ถือว่า ดี หรือเปล่า อันนี้ buff full res 2อัน แล้วก็อันนี้จะเป็นร่าง partial นะ ไอเบียวโคเนี่ยถ้าพี่จะไม่ผิดน่าจะเป็น ถ้าพุ่งไปจับนะ ซึ่งเอแลกมันจะลดลงแล้ว เพราะเมื่อก่อนแม่งแบบว่า ถ้าเกิด จับแล้วเขาบล็อกได้เนี่ยโดนตีสวนได้เลยนะ วันเดอร์ ก็คือดาบมิฮอกของ Arrancar เนี่ย ถูก nerf damage ลงมาจาก 6% ของ max HP เหลือ 4%นั่นถือว่าดี มันโหดมากเมื่อก่อน ต่อไปคือ ลด stun ของยมทูตแอปเจกหรือว่าเอายมทูตคีโดนะก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับ nerf คีโดดีหมดอะพี่ว่า <laughs> ต่อไปก็คือควินซี่ ฮาคุดะเนี่ย หรือดัมมี่เนี่ย ถูก nerf ระยะลงแล้วก็ไม่มี hyper armor เพราะเมื่อก่อนเนี่ยกดปุ๊บ hyper armor แล้วเหมือนจะแบบระยะแม่งไกลกว่า ไกลแบบไกลมากอะไอ้เหี้ยแต่ดีละดีละ มันใกล้ลง ซึ่งเหมือนเขาจะ nerf ไอ้นี้ด้วย nerf damage block มันจากแบบว่า เมื่อก่อนประมาณ 70-90%ป่ะ เหลือตอนนี้เหลือประมาณ 15%ละ ซึ่งถือว่าดี และอันนี้ก็คือ ไฮไลท์เด็ดเลย buff charge หรือ fluency เนี่ยสามารถได้รับชาร์จกับท่าที่มีชาร์จด้วยกัน พี่ไม่รู้เขาปรับทำไม หรือนี่ก็ถึงเวลาของ Arrancar ที่มันจะเป็นแบบว่า buff สุดโหด Arrancar เป็น top tier PVP ได้นะ ใครจะไปรู้ แบบท่าโซนาต้าโฟแบบชาร์จอะไรพวกเนี้ย ได้ stack คืน ไอ้เหี้ยจังโหดอ่ะพี่บอกเลยนะ แม่ง stack ไม่มีวันหมดอ่ะ ถ้าใช้โดนอ่ะ ต่อไปก็คือ nerf power แล้วก็nerf พลัง power shift power ของวินซี่นะ ทั้งสองอันเลย ซึ่งอันเนี้ยจะไม่เป็น frame one hyper armor ละ ถือว่าดีก็คือไม่ hyper armor ตอนกดเลยนะ Diamond Kick อะไรพวกเนี้ยก็คือมันจะลด ความเร็วในการไล่ลง แล้วก็เพิ่ม hitbox อะไรพวกเนี้ย อันนี้เหมือนจะเป็น buff นะ ส่วนอันนี้จะเป็น nerf นะถือว่าดี อันนี้จะเป็นท่าติ แบบ ชมพูชมพูลอยไป ถ้าพี่ยังไม่ผิดนะ แล้วก็ซันเอสึเนี่ย ถ้า X เนี่ยแหลกดอลดน้อยลง ก็คือ stun ลดน้อยลงนั่นเอง ควินซี่ยูนิเวอร์โซฮาคุดะเนี่ย มีเอ็นแหลกตอนบล็อกแล้ว parry ก็ถือว่าดี ก็แม่งโกงเกินควินซี่ฮาคุดะ แล้วก็อันนี้ buff damage ของโวบัตเตอร์ไฟนะ ส่วนตรงนี้ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะ ก็มีสเน็กเซนโกดะที่เพิ่มมา 10 Accessory จริงๆ คือ 12 นะ ของบอส drop rate ซึ่งพี่ไปดู stat แล้วแม่งโคตรโหดอ่ะ พี่แนะนำให้น้องๆเนี่ยไปฟาร์มบอส raid กันได้เลยนะ แม่งของดีอะ แล้วก็อาวุธ 2 อันนี้ของ Arrancar แล้วควินซี่ที่ drop ได้จาก AFK กับ Clan War อย่างเดียวนะตามสภาพอะหมดไฟเลย อันนี้ก็ ปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะ ซึ่งอันเนี้ย ผู้เล่นมือถือเนี่ยสามารถใช้คลิกขวาได้แล้ว คือสามารถกด sneak หรือว่าหลอกฟันอะไรพวกนี้ได้แล้ว ถือว่า ยอดเยี่ยมนะ อันนี้ balance ก็คือ balance nerf ส่วนใหญ่นี่เป็น nerf ของยมทูตคิโดหมดเลยนะ abject ของ อันนี้ abject ของควินซี่เนี่ยหรือว่าดาบคิโดควินซี่เนี่ย ถูก buff ให้แบบว่า cooldown น้อยลงแล้ว hitbox กับ speed เนี่ยเร็วมากขึ้นนะ แล้วก็ท่าไล่เนี่ยเร็วด้วย อันนี้จะเป็น หอกของ Arrancar เนี่ย ถูกปรับ cooldown ก็คือโดน nerf แล้วก็ stun โดนลดลง ต่อไปก็คือ Shadow แล้วก็อันเนี้ยShadow แล้วก็ Temporitsu เนี่ย สองอันนี้คือ nerf เลยนะ nerf แบบบิวเงาแล้วก็เทมเปอร์สุแล้วก็ตามด้วยท่าเก้า ฮอกของฝั่งโยมทูตอะที่เป็น two combo ที่ลดเกือบ2บาร์ คือมันจะปรับให้แบบว่า มันเป็น global cooldown ถ้าเกิดใช้ Shadow เนี่ย ก็คือจะอีกท่าเทมเปอร์สุเนี่ยจะ cooldown ทันทีหรือเทมเปอร์สุเนี่ยจะทำให้ ท่าเก้าฮอกของ ยมทูตเนี่ยติด cooldown นะ ส่วนอันนี้ก็คือลด stun ของดาบ เอ้ย ของขวานของ Arrancar ขวาน Elden Ring อ่ะเอออันนั้นแหละ ซึ่งบอกเลยว่าสโดนะ แต่เดี๋ยว พี่จะทำการไปลองเลย พี่จะทำการลองนี่เลย แต่ละ variant chart ว่าจะเก่งขึ้นจริงหรือเปล่า โดยที่พี่จะเอา ตัว ฮาคุดะโฟเวนซี่แบบไม่ใส่ชุดอะไรเลยนะ ไม่มีแค่แพรเชียมั้ง ไปซัดคนใน rank ดูว่ามันจะ สุดโหดหรือเปล่านะ ก็ไปดูเลยครับ มาแล้วครับตาแรกของการ buff Variant Boost Potency บอกเลยว่า แย่สุดๆไปเลยนะครับโอริ งัดขึ้น โอ้ย พี่ลืมไปพี่ไม่ได้เล่นอันนี้นี่หว่า เออพี่ไม่ได้เล่น โอ้ พี่ลืมชื่อแม่งไปแล้ว ไม่ได้เล่นโซนานเหลือเกินอ่ะ ฮึบ auto lock ไป โอ้ ฮุบ โอ้ไม่โดน ฟอร์มเลดเออใช่กว่าพี่จะนึกได้ พี่นึกอยู่นานมาก โอ้ ฮุบ โอ้แล้วเป็น hyper armor ด้วยสวยงาม โอ้ GG ครับ <laughs> โคตร easy อะ โอ้ย มาอีกครั้งกับเฮ้ยทำไมเจอแต่ดาบยามาโตะ โอ้ ขออนุญาตนะครับแล้วก็ใช้ท่าที่ โอ้ โดนไหมโดน โอ้ติดตาม ไปทุกที่ติดตามไปตลอด จริงนะถ้าใช้ท่าโดนนี่แทบจะไม่มีโอกาสที่จะ ชาร์จหมดได้เลยนะเนี่ย ฮึบ ลำต่อ เออ เฮียโคตรสูงติดเพดานแล้ว พี่คิดว่ามันจบลงแล้วล่ะเกมนี้ รับไป ฮู้ ใครรีบไป ยิง งัดต่อ ลำ ไปไหนจ๊ะ โอ้ ลำ ลำต่อ งัดขึ้นไปอีก พาฉันไปสู่ท้องฟ้า โอ้ นี่ไงจีจีครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น มาครับเนี่ยน่าจะเป็นเกมสุดท้ายของพี่แล้วนะครับ ซึ่งเราเจอกับ Dead Dealing ค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรเลยนะพี่บอกเลย เป็นยามาโตะ Dead Dealing ซะด้วย แล้วต่อยไป ตันล็อก ถ้าโดนนะเมื่อกี้อ่ะ บอกเลยว่ามีเสียวอ่ะ เฮ้ย ลืมไปว่ามันเฮ้ย พี่ลืมไปว่า อันนี้มันต้องบล็อกหลายครั้งกัน โอ้ ยิง ฮึบงัดขึ้น ต่อยไป โอ้แพรรี่ไม่ได้เลย What the fuck เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉัน เนี่ยแพรรี่ได้ละ กำลังใจกลับมา เซโลแกปสวย ยิงทิ้งไป โอเค stun lock แบบ24ชั่วโมง24ชั่วโมงในการ stun lock โอ้ เฮ้ยทำไมมันเกาะไม่ได้วะ What the fuck โอ้โห พี่ไม่เคยรู้สึกว่า Dead Dealing มัน damage เยอะขนาดนี้มาก่อนจนกระทั่งกูไม่ใส่ของ ไอ้เหี้ย ถ้าพี่มีของนิดนึงเนี่ย อาจจะ อาจจะได้ดีกว่านี้นะ GG ครับ